อะของฝากแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
ใช่
แอปเปิ้ล
ใช่
อีกแล้วเหรอแล้วโลกของฉันนะมี Facebook ด้วยล่ะ
อะไรคือ Facebook หรอไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะ
อ้วนจำมั่มใหญ่ชะมัด น่าอร่อยจังน่าหม่ำมากๆเลย
เจ้าสามารถขอทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าปรารถนาจากแอปเปิลนี้ได้เลย
โทรหาตำรวจดีกว่าถ้าอยากออกมาจากบ้านเลยนะคะหนูจะไม่โทรหาตำรวจก่อน
ได้ได้ได้ยายยายไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นยายไปก่อนดีกว่ายายมีธุลืมไปว่ามีธุระเดี๋ยวต้องไปดูข่าวหวยครูปรีชาก่อน
โอเคค่ะ
สโนไวท์สมัยก่อน
โนไว้สมัยนี้
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮายเพื่อนเพื่อนเพื่อนคะเคยคิดไหมคะว่าถ้าสมมติเจ้าหญิงสโนไวท์ที่อยู่ในยุคสมัยก่อนเนี่ยมาอาศัยอยู่ในยุคปัจจุบันอย่างเราอ่ะจะแตกต่างกันแค่ไหนอย่างไรก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
สโนไวท์สมัยก่อน
สโนไวท์สมัยนี้
สโนไวท์สมัยก่อน เฮ้ยวันนี้เราจะมาหาเพื่อนแต่บ้านเราอะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
สโนไวท์สมัยนี้ เนี่ย เรามารอเพื่อนบ้านแล้วน่ะดูข้างหลังนู้นสโนไวท์สมัยเนี่ยเขาไม่มาอยู่แถวแถวปราสาทแล้วแหละ เขาจะมาอยู่แถวแถวบ้านจัดสรรแทน
สโนไวท์สมัยก่อน
อ้าวไงสโนไวท์สมัยก่อน
หวัดดี อะของฝากแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
ใช่
แอปเปิ้ล
ใช่
อีกแล้วเหรอ
ใช่
โหยแอปเปิ้ลทุกครั้งเลยเนี่ยเธอมาเยี่ยมฉันครั้งที่แล้วก็แอปเปิ้ลเดือนที่แล้วก็แอปเปิ้ลสัปดาห์ที่แล้วก็แอปเปิ้ลปีที่แล้วก็แอปเปิ้ลตายแล้ว
ก็เอาเท่าที่มีไปก่อนเถอะ
สงสารเธอจริงคอยดูของฝากของฉันนะสโนไวท์สมัยนี้ มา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 นั่งก่อนเร็ว
โอ้ยช้าๆสิ นี่อะไรอ่ะ
นี่ ซูชิ
ชิชิ
ซูชิ
คืออะไรอ่ะไม่เห็นจะรู้จักเลย
มันคืออาหารญี่ปุ่นชนิดนึงที่คนญี่ปุ่นเขาทำกันน่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเขาให้จิ้มวาซาบิด้วยนะ
คืออะไร อะไรวาซาบิ
วาซาบิก็คือเครื่องจิ้มมันอะ ลองจิ้มดูสิอร่อยดี
จะขาดแล้วอ่ะ
โอ๊ย เป็ดเหรอ มามา
สโนไวท์สมัยก่อน นี่รู้ไหมสโนไวท์บัว
อะไรเหรอ
รู้ไหมว่าเราอะสวยที่สุดในปัตตภีเลยแหละ
จริงดิรู้ได้ไงอะ
ก็กระจกวิเศษอะบอก
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวเราเสกก่อนนะ ปริง นี่ไงกระจกวิเศษมาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันน่ะจะไปถามกระจกวิเศษให้ดูนะว่าฉันน่ะงามเลิศที่สุดจริงๆกระจกวิเศษจงออกมา
ฮ่าฮ่าข้าออกมาแล้ว มีอะไรข้ารับใช้
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามรอดในปัตตภี
ฮ่าฮ่าฮ่า ก็สโนไวท์พายไงล่ะ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
เป็นไปไม่ได้ เอ๊ะ ฉันก็มีตัวช่วยนี่หว่าสโนไวท์สมัยนี้ นี่คอยดูนะ รู้จักไหมสมาร์ทโฟน
อะไรมัดมัดนะ
สมาร์ทโฟน
คืออะไรอ่ะ
สมัยเธอคงจะไม่รู้จักหรอก อธิบายไม่ถูกช่างเถอะ ก็คือมือถือ
มือถือโอเคเข้าใจแล้ว
เออ ช่างมันเถอะ โอเค แล้วโลกของฉันนะ มี Facebook ด้วยล่ะ
อะไรคือ Facebook หรอไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะ
Facebook ก็คืออืมแชทที่สามารถเราเพิ่มเพื่อนคนนู้นคนนี้ไปแชทกับคนนู้นคนนี้ส่วนตัวหรือไม่ก็โพสต์เรื่องราวของเราลงไปใน story ของเราได้เนี่ย
โอ
ไหนน้ะนี่ไงล่ะ กระจกวิเศษบอกข้าเถอะใครงามเลิศในปฏิพีสโนไว้ไงล่ะฮ่าฮ่าทีมแม่สีก็มามีคนกดไลค์มาแล้วเห็นไหมรวดเร็วทันใจทันใจจริงๆมีคนมาชมฉันด้วย
ชมว่าอะไร
สวยพี่สวยน่ารัก
สโนไวท์สมัยก่อน เฮ้ยวันนี้ฝนยังไม่หยุดตกเลยเนาะ
ใช่ เนี่ยเรามาดูสิ
ใช่
ยังมืดมัน มันดูเหมือนมืดนะ แต่ที่จริงยังไม่มืดเลย
อุ้ยฮัสกาว โอ้ยน่าสงสารอะมาอยู่ได้ไงบาดเจ็บหรือเปล่าเนี่ยฝนก็ตกเฮ้ยว่าแต่ลาพันเซลไปไหนนะ ไม่นั้นไปอยู่กับเราก่อนก็แล้วกัน
สโนไวท์สมัยนี้ อุ้ย ขอนะขอนะ โอ้พาสกาลมันอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย ลาพันเซลไม่ด่าเอาหรอ โอ้บาดเจ็บอ๋อโอ้ตัวเจ้าเนี่ยอ้วนจำมั่มใหญ่ชะมัด น่าอร่อยจังน่าหม่ำมากๆเลยว่าแต่หนาวใช่ไหมล่ะฝนตกแบบนี้เนี่ยลองมาอยู่ในหม้อน้ำอุ่นๆเปิดแก๊สแรงๆไหมล่ะเอาไหม มามา ลาปากละงานนี้
สโนไวท์สมัยก่อน เฮ้ยวันนี้ฝนตกอ่ะเรากลับบ้านไม่ได้เลย
อืม เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ใช่
ไปดูหน่อยสิ
อ้าวคุณยาย
จ้า
ฝนก็ตกแล้วคุณยายทำอะไรเหรอคะ
พอดียายมาจากเก็บแอปเปิลนะหลาน นี่ว่าจะเอาแอปเปิลมาให้ลองกินน่ะ
โอ้คุณยายน่าสงสารขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สโนไวท์สมัยนี้
นี่สโนไวท์บัว
อะไรหรอ
เนี่ยแอปเปิลมีคุณยายแบบหน้าเขาแบบแปลกๆอ่ะเขาอ่ะเอาแอปเปิลมาให้ฉันด้วยแหละ
หืมแอปเปิ้ล
เขา ใช่
ให้มา
ใช่เขาเรียกเธอด้วยแหละ
อ่ะมานี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยยายยายมาจากไหนอะคะฝนก็ตกท่าทางยายพิรุธนะเนี่ย
ยายมาจากเก็บแอปเปิลนะหลาน
มาแอปเปิ้ลนะคะยายคือใคร
อืมเมื่อกี้ยายเพิ่งให้สโนไวท์พายไปน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะยายขอบคุณค่ะ
ไม่เอาเหรอ ลองกินสักหน่อยนะกินเลยกินเลยกินตรงนี้เลย
ไม่เป็นไม่เป็นไร
เอาลูกนี้ไปลูกอื่นยายไม่ให้
โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ให้แมวค่ะขอบคุณค่ะ คุณยายคนนั้นเนี่ยตื้อจริงๆเลย
โหคุณยายแกออกจะน่าสงสาร
ยุคนี้เนี่ยเขาไม่รับของจากคนแปลกหน้า
ทำไมล่ะ
เผลอๆถ้าสมมติเขาหลอกใส่ยาพิษลงไปอะไรเงี้ย จะทำยังไง
สโนไวท์สมัยก่อน คุณยายคะฝนตกอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นไข้หรอกค่ะเข้ามาก่อนเถอะเข้ามาเลยค่ะ
โอ้สโนไวท์พายนี่ใจดีเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย ขอบใจมากเลย
คะ
นี่ เจ้ารู้ไหมแอปเปิลที่ยายให้เจ้าไม่ใช่แอปเปิลธรรมดานะ
แอปเปิ้ลอะไรเหรอคะ
แอปเปิลพิเศษสิ เจ้าสามารถขอทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าปรารถนาจากแอปเปิลนี้ได้เลย ไม่เชื่อเจ้าก็ลองดู
โอ้โห ทำยังไงเหรอคะ
แค่เจ้าถือมันไว้ แล้วก็อธิษฐานว่าเจ้าอยากได้อะไรหรือเจ้าพูดออกมาเลยว่าเจ้าอยากได้อะไร มันก็จะทำให้เจ้าสมหวังตามที่เจ้าต้องการ
ขอให้ข้าเจอเจ้าชายที่แสนดีและก็ขอให้ข้าเจอรักแท้ แบบนี้ใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่จ้า
สโนไวท์สมัยนี้
สโนไวท์บัว
อะไรคะ
เจ้าก็เหมือนกันนะ เจ้าต้องลองอธิษฐานกับแอปเปิลของยายดู แล้วเจ้าจะรู้ว่ามันดียังไง ทำตามที่ยายบอกก็แล้วกัน
เรื่องจริงเหรอคะ
ใช่
แน่นะคะ
แน่
สมัยนี้มีด้วยเหรอคะ
แน่ มีสิ เจ้าจะขออะไรขอหวยก็ได้นะ
<laughs> ไม่อะค่ะไม่เชื่อนิทานหลอกเด็กจังเลยอะค่ะยายแปลกนะโทรหาตำรวจดีกว่าถ้ายายออกไปจากบ้านเลยนะคะหนูจะไม่โทรหาตำรวจก่อนถ้ายายออกไปแล้ว หนูจะไม่โทรหาตำรวจ
ได้ได้ได้ยายยายไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นยายไปก่อนดีกว่ายายมีธุลืมไปว่ามีธุระเดี๋ยวต้องไปดูข่าวหวยครูปรีชาก่อน
โอเคค่ะ <laughs>
สโนไวท์สมัยก่อน นี่สโนไวท์บัวไปไล่ยายแบบนั้นได้ยังไงอะ
ก็ดีแล้วเผื่อยายเขาพกอาวุธมาเนี่ยทำไงดีอะ
ยายเขาน่าสงสารจะตายนะอุตส่าห์ตากแดดตากฝนนู่น
เดี๋ยวนี้แอปเปิลจะทำไงดีกับแอปเปิลเนี่ย
เออเรามาลองกินพร้อมกันดูไหมถ้าเธอไม่เชื่อฉันอะ
ให้ตายเหอะนี่มันแอปเปิลอาจจะไออาบอาบน้ำยาพิษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะถูกวางยาพิษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
ไม่เป็นหรอก
อ่ะก็ได้ตายก็ได้
อะ
ได้ตายด้วยกัน หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเรียกเจ้าชายมาช่วย
จะบ้าเหรอ
ดูนะเดี๋ยวฉันเรียกปุ๊บเข้ามาปั๊บเลยเจ้าชายมาช่วยหน่อยเจ้าชาย
นี่ไหนอะเขาเรียกเจ้าชายมาช่วย
ก็เดี๋ยวถ้าเขาอะมาจูบฉันฉันจะหายเลย
โอ้
จริงนะ
บ้าไปแล้วเธอเป็นโรคมโนหนัก
จริงนะ
คอยดูวิธีฉันนะสโนไวท์สมัยนี้ บอกแล้ว <coughs> ว่าเจ้าชายเธอ <coughs> ไม่มาแน่ ต้องวิธีของฉัน สวัสดีค่ะเออมารับฉันด้วยค่ะ <coughs> ถูกวางยาพิษค่ะ <coughs> มารับฉันด่วนค่ะตอนนี้อาการมันหนักมากเลยค่ะ มารับเดี๋ยวนี้เลยค่ะเร็วๆค่ะจะตายแล้วค่ะ
สโนไวท์สมัยก่อน
รอดตายไป
ใช่ที่แท้ก็แค่ท้องเสีย
โอ้แอปเปิลไม่สะอาดเท่านั้นเอง
เฮ้ยฉันดีใจมากเลยฉันอยากร้องเพลงตามฉบับเจ้าหญิงสมัยก่อน
ร้องมาเลยสิ
โอเค ดูนะเจ้าหญิงสมัยก่อนเขาร้องเล่นเต้นยังไง
สโนไวท์สมัยนี้
เฮ้ยสโนไวท์ใยบัวเราขอลองเต้นด้วยนะ
ได้สิ เพื่อนๆคะเป็นไงกันบ้างคะที่จริงยังมีอีกหลาย อี พี นะคะแต่บัวจะทยอยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อี พี ต่อไปก็อาจจะเป็นเจ้าหญิงอื่นๆก็ได้นะคะและเพื่อนๆคิดว่าเป็นเจ้าหญิงองค์ไหนหรืออยากให้ทำเจ้าหญิงองค์ไหนบ้างก็คอมเมนต์มาเลยค่ะและก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยค่ะถ้ากดแล้วก็บ๊ายบายค่ะ